พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรครับในฐานะหัวหน้าคณะทำงานป้องกันและปราบปรามการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นนะฮะแข่งรถในทางและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็เปิดเผยครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย 8 มกราคมนะฮะกรณีภาพคลิปวิดีโอในโซเชียลที่เขาแชร์กันนะฮะนี่ภาพนี้เลยท่านผู้ชม อีกสักครู่หนึ่งเราจะเห็นรถคันเกิดเหตุนะฮะคนที่ก่อเหตุนี่แหละฮะขับรถหรูมาในลักษณะประมาทหวาดเสียวมาแล้วครับ
น่ะ อืม
ดูสิฮะ กลางสี่แยกไหมครับท่านผู้ชมฮะตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี หมุนอยู่นะฮะ 3-4 รอบแต่ปุ๊บขับไปเลย
หมุนทำไม อืม
คนแถวนั้นงงกันเลยฮะ เฮ้ยต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยนะฮะตำรวจสภ.แสนสุขเขาออกสืบสวนติดตามจนสามารถพิสูจน์ทราบว่ารถคันนี้เป็นของนางสาวสุกัญญาอายุ 45 ปีก็คือชื่อครอบครองรถนะครับแต่คนขับเนี่ยเป็นต่างชาตินะฮะสัญชาติลิทัวเนียวัย 31 ปีเป็นผู้ขับขี่ก็เลยติดตามตัวเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.แสนสุขรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 มกราคมแล้วก็นำตัวส่งฟ้องศาลต่อมาครับศาลจังหวัดชลบุรีพิพากษานะฮะผู้ครอบครองรถก็โดนเหมือนกันโดนปรับนะครับส่วนคนขับขี่ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นถูกปรับไป 12,000 บาทอีกข้อหาหนึ่งคือขับรถโดยที่ไม่มีใบขับขี่ด้วยนะครับ ทางผู้ช่วยผบตรท่านก็ย้ำเลยการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยนะฮะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมีความผิดนะฮะอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ปกครองอย่าลอกเลียนแบบนี้คือถ้าจะทำแบบเนี้ยไปที่สนามแข่งไหมนะฮะให้พี่เขาไปหมุนที่สนามแข่งไปดริฟต์หรือไปดริฟต์ต่อหน้าเด็กแว้นดีไหม
อืม
พี่น่าจะได้รับเสียงชื่นชมได้รับการยอมรับว้าวแต่ถ้าพี่เล่นมาดริฟต์ต่อหน้าพี่น้องประชาชนที่เขาติดไฟแดงกันอยู่อ่ะผมว่าคนเขาไม่ชมพี่หรอก
ค่ะ
เขาด่าเอา ทำอะไรนะใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ